ฟักกับ
วันนี้พลอยจะพาทำแกงไก่ใส่ฟักนะคะ ไก่เนี่ยสามารถใช้ส่วนไหนก็ได้จะเป็นน่องเป็นเนื้อเป็นปีกเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย วันนี้นะคะพลอยจะใช้เป็นปีกไก่แล้วก็มาสับครึ่ง และเคล็ดลับการทำแกงไก่ใส่ฟักให้อร่อยนะคะ เนื้อฟักเนี่ยควรที่จะสุกนิ่มพอดีไม่เละเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้อรรถรสของเนื้อฟักเละไปมันก็จะแบบกินไม่ได้กินไม่อร่อยอะพลอยว่านะ เราก็แค่หั่นฟักเนี่ยเป็นชิ้นไม่ต้องเล็กมากนะคะ แล้วเวลาลงไปต้มเนี่ยคือต้มเนื้อไก่ให้สุกก่อน แล้วก็ค่อยเอาฟักลงไปต้มเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็คอยดูวิธีเช็คว่าฟักสุกหรือยังก็คือแค่เอาส้อมเนี่ย จิ้มลงไป มันก็จะมีแรงต้านแบบแข็งๆนิดนึง นี่พลอยก็จะหั่นนะคะ เนี่ยพลอยจะหั่นไม่เล็กเกินไปเห็นไหมทุกคน ประมาณนี้ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย แกงไก่ใส่ฟักเนี่ยทำง่ายมากๆ ก็ใช้เวลาไม่นานเลยล่ะค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ วัตถุดิบสำคัญของแกงไก่กะทิของพลอยก็คือ การเก็บใบโหระพานั่นเอง แล้วก็ทำพริกน้ำปลาไว้ เพิ่มความเค็ม <laughs> เพราะจะกินกับขนมจีน ใบโหระพาของเราก็เก็บสดๆจากต้นแบบนี้เลยนะคะ หอมๆปลูกอยู่ริมรั้วเนี่ยแหละ
พริกออกเม็ดแล้วนะ
แล้วก็มาเด็ดพริกขี้หนูสวนสดๆจากต้นอันนี้แบบเหมือนโตเต็มวัยแล้วไหม อวบระยะสุดท้ายมากเลยจนต้นแบบ งอเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บให้หมดเลยนะ เอาไว้ทำกับข้าวได้ อันนี้พลอยจะไปทำเป็นพริกน้ำปลานะคะ
โอเคครับ ไปเข้าบ้านกัน พริกสวยมาก
ตัดมาเยอะก็ เดี๋ยวจะตัดกิ่งให้มันแตกใหม่แล้ว
อ๋อนี่
เหม็น ลูกก็บอก นะลูกนะ
พอเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างคือเตรียมไว้
กระทะ
ให้เรียบร้อยนะพลอยจะตั้งด้วย กระทะสแตนเลส MEYER อีกแล้ว ทรงนี้เป็นทรงลึกนะคะของแบรนด์
บอกเลยว่าใช้
MEYER นั่นเอง
จะครบปีแล้ว
บอกเลยว่าใช้แล้วติดใจแล้วก็
ชอบมากก็มีอีกหลายอย่างของ Meyer
ปลอดภัยไร้สารตกค้าง
เป็นเครื่องครัวไทยที่
ไร้สารนิกเกิล
ทั้ง ผลิตในไทยแล้วก็
นะคะไม่มี
ส่งออกต่างประเทศ
เจือปนลงไปในอาหารแน่นอนอันนี้พลอยใช้มาจะเกือบปีแล้ว
ได้มาตรฐานปลอดภัย
แล้วก็ตอนนี้ก็มีทั้งหม้อมีกระทะใบแบนใบเล็กใบอะไรเงี้ย
ลอง ไทย ชอบ
แบรนด์เขาคือผลิตได้มาตรฐานมาก
ต้มแกง
อยากแนะนำนะคะ ต้องมีติดบ้านเอาไว้ มาเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลย ตั้งกระทะแล้วนำหัวกะทิ ใส่ลงในกระทะนะคะ พลอยจะผัดเครื่องแกงให้เข้า แล้วก็แตกมัน แกงของเราเนี่ยจะได้เป็นแบบสีสวยๆ
กะทิ แล้วก็ผัดกับ เครื่องแกง
พริกแกงพลอยใช้พริกแกง ร้านขายพริกแกงในซอยนะคะ คือเป็นเจ้าประจำที่พลอยซื้อแล้วพริกแกงเขาหอมอร่อย เผ็ดเค็มกำลังดี แล้วเขาก็ทำสดใหม่ด้วย ก็เลยไว้ใจร้านนี้ <laughs> ไม่เคยตำพริกแกงทานเองเลย เพราะว่ามีเจ้าประจำอยู่แล้ว เราจะผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสีจะได้แบบไหน ระหว่างผัดไปเนี่ยยังไม่ค่อยมีกลิ่นหอมเท่าไหร่นะ พอผัดไปสักพักกลิ่นจะฉุน เตะจมูกมาก เตะจมูกคนข้างๆมาก <laughs> หอมทั่วบ้าน จามฮัชชิวกันไปไม่รู้กี่รอบแล้ว เนี่ยค่ะ พอผัดไปสักพักเนื้อพริกแกงกับตัวกะทิอะข้นเข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มจะเปลี่ยนสีเป็นแดงแบบออกเข้มๆไปแล้วอะ พลอยก็จะผัดไก่ลงก่อน นี่ พอผัดไก่นะคะ สักพักหนึ่งให้มันเข้ากับเครื่องแกงแล้วเนี่ย พลอยก็จะใส่หางกะทิ ใครไม่มีใช้เป็นกะทิกล่องก็เอามาผสมน้ำหรือใส่น้ำเปล่าก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าพลอยจะไม่ทำให้ใสนะคะ จะทำข้นหน่อย ชอบกินแกงข้นๆมันได้แบบรสชาติเข้มข้น นี่นะ ระหว่างนี้ถ้ามันแห้งไปใส่หัวกะทิลงไปได้นะ ผัดพอดูแบบไก่ตึงๆแล้วนะคะ ก็จะใส่หางกะทิลงไป กะปริมาณเอาการทำโฮมคุกก็คือเหมือนแบบ ชิมไปทำไปรสชาติที่ตัวเองชอบ ส่วนแกงเนี่ยบางคนอาจจะชอบใส่น้ำตาล ชอบความเค็มจากน้ำปลา ชอบความเค็มจากเกลือคือรสชาติอะ
เดี๋ยวขาไก่ค่ะ ไม่ได้
เราไม่ได้ทำขายเราทำทานเองอะนะคะ
ขาไก่
ก็ชิมไปทำไป พลอยแนะนำแบบนี้เลยนะ
คือหางมันนะ
เพราะรสชาติความอร่อยแต่ละคนมันแตกต่างกัน แต่ว่าแกงส่วนใหญ่ของพลอยจะไม่ใส่น้ำตาล เมื่อกี้เป็นขาไก่ที่ต้มเอาไว้ จนแบบเปื่อยเลยนะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งเอาไว้รอ
ตอนนั้นทำเมนูอะไรนะจำไม่ได้ละ
ค่อยมาใส่ฝัก
แกงเขียวหวานไหม แล้วก็เหลือ <laughs> เอามาทำแกงไก่อีก ระหว่างรอแกงเดือดนะพลอยจะมาทำพริกน้ำปลาค่ะ พริกน้ำปลาง่ายมากไม่มีอะไรเลย หั่นพริกซอยพริกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาพลอยจะใช้เป็นน้ำปลาตาหอยเป๋าฮื้อ คือเขาจะมีรสชาติแบบหวานปลาแรมปลาแรมลงตัวไม่เค็มมาก แล้วมัน มีความหอมอะ ตัวนี้เลย ฝาแดงฝาแดง
ก็
จริง อร่อยจริง
ใส่
เอามาผัดข้าวนะ
รสดี
หอมหอม แกงเดือดแล้วนะคะ
ใครมีเป็น
ก็จะปรุงแค่รสดีกับน้ำปลา2อย่างแค่นั้น ใครไม่ชอบกลิ่นน้ำปลา แนะนำว่าให้ใส่เป็นเกลือแทนได้
แนะนำว่าให้ ใส่เป็นเกลือ
บ้านนี้ทำกับข้าวไม่ใส่ผงชูรส เพราะกินทีไรแล้วคอแห้งทุกทีเลย เวลากินร้านอาหารรู้เลยร้านนี้ใส่ผงชูรส แล้วแต่คนนะ แล้วแต่ความชอบ
ใบมะกรูด
นี่ พอเห็นไหมคะ เริ่มแบบว่าแกงอะเริ่ม อันนี้พลอยตัดออก ตัดความเร็วออก <laughs> ไม่งั้นจะช้า คลิปจะยาวมาก
เนี้ยได้เลย พริกแกงออกมา
พอแกงเดือดอะพลอยจะใส่ฟักเป็นตัวสุดท้าย ไก่สุกเรียบร้อยแล้วอะค่ะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยรอฟักสุก
นี่คือตั้งแต่เราใช้เรา
พลอยใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยเพิ่มความหอม
สไตล์ชีวิตมากถูบ้านทุกวันแต่ปกติก็ถูทุกวันอยู่แล้วแต่ปกติจะเป็นถังใช่ปะ
นี่ อ่ะ แวะมาดูซิว่าพลอยทำอะไร อันนี้เป็นเครื่องถูดูดในตัวค่ะ
เป็นถังก็ตาม
พลอยจะแยกแปรงใช้ระหว่างในครัวและ ในตัวบ้าน แปรงในครัวแบบนี้ สะดวกมากตั้งแต่มีตัวนี้นะ พลอยบอกเลยว่าการทำงานบ้านไม่มีความเหนื่อยเลย <laughs> ชอบมาก คุ้มค่าการลงทุน สามีถามว่า ถ้าให้เลือกใหม่จะซื้อไหม ตอนนั้นซื้อเนี่ยตัวเท่าไหร่อะ 8,000 ได้ไหม ตอนนี้ลดราคาแบบ ลดกระหน่ำ summer sale มาก มันสะดวกสบายสะอาด แล้วมันไม่เหนียวบ้าน มันแปลกมากทุกคน
เดือดแล้วเดือดแล้วแต่ว่า
มันไม่มีอะไรแบบเขาเรียกอะไรสิ่งไปสะสมอะไรเงี้ย แกงเดือดแล้วจ้า
ฟักเราได้ยัง
แกงเดือดแบบนี้เราเช็คฟักสุกแบบไหนนะ ก็คือเอาช้อนส้อมนั่นแหละค่ะมาจิ้มดูว่า มันมีแบบ
ลืม เดี๋ยวรอฟักก่อนฟักมันยังไม่ไอ้นี่
มันแทงลงไปได้มันจิ้มลงไปได้โดยที่ไม่ต้องฝืนมือตัวเอง แต่พลอยจะไม่ให้มันเละนะ
ฟักได้ที่แล้ว
กินเละๆแล้วมันไม่อร่อย ไม่ชอบ
มันยังถ้าโอ้โห ถ้ามันเกินไปมันก็จะกินไม่ค่อย
นะคะ ประมาณนี้ คือแทงเข้าไปง่ายๆแบบนี้แหละ แต่ก็ไม่ถึงกับนิ่มเหลวเป๋ว
ก็ โรย
เรียบร้อยก็โรยใบโหระพา
อันนี้ค่ะไม่ได้
บางคนเขาแค่แต่งกลิ่นนะ แต่อันนี้คือชอบกิน
ความหอม
เป็นความชอบส่วนตัว ก็เลยใส่เยอะแบบนี้เลยล่ะค่ะ บายค่ะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟการกินกับขนมจีน ทำง่ายไหม อาหารไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะ
ใส่
ถ้ารู้เทคนิครู้วิธี พลอยจะบอกเสมอเลยว่าการทำกับข้าวคือ ทำไปชิมไป ทำไปชิมไป <laughs> ถ้ากลัวแบบไม่อร่อยให้คนข้างๆมาชิม อันนี้ขนาดทำกับข้าวทุกวันนะ ก็ยังต้องเรียกแบบ ป๊ามาชิมทีอะไรอย่างเงี้ย เจ้าคุณมาชิมหน่อยโอเคหรือยัง น่ากินสีสวยไหมคะ เพราะว่ามันตั้งแต่ตอนขั้นตอนแรกที่เราผัด กะทิกับเครื่องแกงแล้วไง
เสร็จเรียบร้อย แกงแดง
นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
น่ากิน
แกงไก่ใส่ฟัก ใส่ตีนไก่ <laughs> ใส่ขาไก่ Enjoy eating for breakfast <laughs> นี่กินได้ยันเย็นเลยนะ บอกก่อน แกงหม้อเดียวกินได้ยันเย็นเลย ค่ะ มีความสุขกับการทำอาหารนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ให้ช่อง WANDERFAM เนี่ย เป็นช่องเล็กๆ ได้เติบโตนะคะ ทั้งเรื่องกินเรื่องเที่ยวการทำอาหารเนี่ย เป็นไลฟ์สไตล์ของ บ้านเรา
ที่เราปัก
ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย หมูทอดก็น่าทานนะ